เพื่อนๆดู ต้องมาแล้วครับ อืม โอ้โหเบ็ด เหนียวทอดอร่อยมาก อืมตะเพียนครับแจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีอ่าเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม วันนี้น้าแมวนะครับ พาเพื่อนๆนะครับมาตกปลาอยู่คลองสิบสามปากท่อนะครับ อ่าทางด้านหลังผมอ่ะคือปั๊มปั๊มบางจากนะครับ เนี่ยปั๊มบางจาก ตอนนี้ผมอยู่อ่าใต้ต้นเขาเรียกต้นตีนเป็ดใช่ไหมครับเนี่ย น่าจะเป็นต้นตีนเป็ดนะครับก็คือร่มนะครับรถจอดแอบข้างๆทางได้เลยนะครับแล้วก็ คุณอุปกรณ์มาตรงนี้นะครับวันนี้ผมเอาเบ็ดมาสามคันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมว่าจะมีแต้ม มาฝากเพื่อนๆหรือเปล่าแล้วก็เป็นปลาอะไรบ้างนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นไข่เขียวนะครับ ไข่เขียวลำขนมปังนะครับผม ตอนนี้ผมตีเบ็ดไปแล้วสามคันนะครับไม้แรก เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับว่า จะมีแต้มหรือเปล่านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแมวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ คันนี้เหมือนมีอาการครับผม มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับหมายนี้ กำมังครับผม อืมตะเพียนครับผม อืมตะเพียนครับผม เอาละครับเพื่อนๆ โอ้โหไม่ติดครับ โหกินแรงขนาดนี้ เอาตีคันนี้อยู่อีกคันหนึ่งกินแล้วครับ คันนี้กินแล้วครับ เห็นไหมครับ ปลายตึกตึก อยู่ไหม น่าจะอยู่ นี่กำมังครับ ผมย้ายมาใหม่นะครับผมหมายตรง สามแยกปากท่อนั้นเงียบนะครับผมก็เลย ขี่ขึ้นมา ขึ้นเหนือมาทางคลองสิบสามอีกนะครับ มาเจอหมายเป็นลานโล่งๆที่เขาถมดินนะครับ ก็ลอง จอดตก ไม้แรกครับผมก็ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับกำลัง สวยงามเลยนะครับ
อันนี้กินครับ อืมตะเพียนครับเพื่อนแต้มสอง แจ๋วเลยแจ๋วเลยนะครับ
ผมเดี๋ยวให้ดูหมายนะครับ ผมขับขึ้นเหนือมาทาง ไปหนองเสือนะครับ ที่มีสะพานสีม่วงนะเลยมานิดนึง ก็จะเจอต้นไม้นะครับ แล้วผมก็ถอยรถมาจอดโคนต้นเลยนะครับแล้วก็ตีเบ็ด ทางด้านนี้นะครับ เบ็ดมาสามคันเหมือนเดิมนะครับ โอ้ เพื่อน ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เลยนะฮะตัวเพียน อือสวยงาม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ข้างบนกินครับ ข้างบนกินอีกแล้ว ขอปลดปลาก่อนนะครับผม โอ้ขันนี้กินครับ นี่ หนึ่งแต้ม คันนี้กินอีกแล้วครับ โอ้กินดีครับกินดี ตะเพียนมาอีกแล้ว นี่ อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ อ่าเดี๋ยวผสมเหยื่อหน่อยครับเหยื่อหมดแล้วนะครับพวกก็เป็นไผ่เขียวนะครับแล้วก็ ผสมเหยื่อ ตกปลาลุงเล็กนะครับผม แต่เหยื่อเนี้ยมันเป็นเหยื่อตกปลานิลนะเพราะว่าลำผมไม่มีแล้วก็เดี๋ยวเอาไผ่เขียวผสมกับ เหยื่อตกปลานิลนะครับแต่มันผมคิดว่ามันก็กินนะฮะปลาปลาตะเพียนปลากะมังนะครับเดี๋ยวลองดู จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ โอ้ติดต่อครับ อืม ปลาพาไปติดต่อนะครับดึงเลยหลุด โอ้โหเบ็ด เบ็ดตัวล่างหักเลยนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตะเพียนอีกแล้วครับเพื่อนเพื่อนครับตะเพียนครับ นี่ หนึ่งแต้มครับผม อันนี้นะครับเป็นเวลา นะครับเห็นไหมครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาที ก็ผมมาอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับก็ได้ปลาไปเป็นสิบตัวแล้ว ถือว่ากินดีมากนะครับเพื่อนๆหมายร้อนๆแบบนี้นะครับ ก็ หมายหมายเนี้ยนะผมค่อนข้างแปลกใจมากเลยนะว่าทำไม ปลาถึงเข้าดีนี่ปลากินปลากิน ทั้งที่หมายก็ โล่งๆนะเพื่อนๆดูโล่งๆเลยเนี่ยโล่งๆมีผักแค่ตรงนี้นิดเดียว แล้วก็คลองตรงนี้ค่อนข้างแคบด้วยนะน้ำก็ไหลแรง แต่ว่าตะกั่วแปดสิบกรัมก็เอาอยู่นะครับ ถือว่าปลากินค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับ หมายนี้ คันนี้ตอดนะ ตะเพียนล้วนๆเลยเพื่อนๆ เอาขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นตะเพียนอย่างเดียวเลยยังไม่มีปลาอื่นเลยนะครับ สวยงามครับ ตะเพียนชุมมากตรงนี้ดงตะเพียนเลย อันนี้กิน โอ้ย โหปลาสร้อยครับผม นี่ ของอร่อยเนี่ยทอด ตัวเล็กไปหน่อยแต่ อร่อยต้องเก็บครับผม เมื่อกี้คันนี้ตอดครับ นี่ ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โห ฝูงตะเพียนถล่มครับเพื่อนๆ ตะเพียนล้วนๆโอ้สุดยอดไปเลยนี่ ตัวสวยนะครับตัวไซส์ปลาส้มเลยนะ อันนี้นะครับผมใช้ตะกร้อตายนะครับแล้วก็เบ็ดเบอร์ ตะขอเบอร์หนึ่ง นะครับ ตะขอเบอร์หนึ่งตะกั่ว แปดสิบนะโอ้ยหกสิบกรัมครับผม ตะกั่วหกสิบกรัมนะน้ำ ไหล ดูเหมือนแรงนะครับแต่หกสิบกรัมก็เอาอยู่นะเพราะว่าตีไม่ไกลนะครับ ตีพอ ประมาณ กลางนั้นแต่ก็ไม่กลางนะครับก็เอาอยู่ เป็นหมายที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากเลยนะ ผมขับรถมาเพราะว่าหมายตรงนู้นอ่ะ มันไม่กินนะครับน้ำมันไหลแรงตรงนู้นอ่ะปากท่อนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มาเจอตรงนี้เออ ขับมาเห็น มีปลามันเล่นน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ทั้งทั้งที่ไม่มีผักไม่มีอะไรเลย ก็ลองจอดตกดูอ้าวกลายเป็นกินดีนะครับ กินดีหมายนึงเลยนะแนะนำเพื่อนๆเลยนะ ที่ดู YouTube ผมอะมามาตามมาได้เลยนะครับ หมายนี้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนอยู่ประชานุเคราะห์นะครับ องค์กรบริหารส่วนจังหวัดปทุมนะครับ มาลองดูกันได้ครับหมายนี้ โล่งๆร้อนๆเลย ทนร้อนได้ก็ จัดไปครับ อุ้ยปลาสร้อยครับผมที่ต้องการเลยนี่เอาทอดอร่อยมาก กลิ่นโคตรแรงอะ อึ๊บ ตะเพียนอีกแล้วเพื่อนๆดู เพียนล้วนๆครับหมายนี้ ปลาส้มต้องมานะครับ เมนู โอ้ นี่ขณะที่ผมปั้นเหยื่ออยู่นะครับเพื่อนๆคัน คันนู้นนะกินแล้ว ใจเย็นใจเย็นก่อน <laughs> ร้อน กินใหญ่เลยครับ กินอยู่ โอ้สองตัวเลย สังฆวาสไม่เอานะครับเดี๋ยวเอาปลาสร้อย นี่ นะครับผมปั้นเหยื่ออยู่นะเพื่อนๆปลากินเบ็ดอีกแล้วเนี่ย คันเล็ก นี่ ตัวสวยเลยนี่ครับเพื่อนๆ อันกินอีกแล้วครับ ยังไม่ได้ปลดปลาเลย เห็นไหม โอ้กินดีเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยขึ้นมาวัด เก็บปลาก่อน อยู่อยู่ โอ้โห นี่เพื่อนๆดู ตัวสวยครับโอ้โห สุดยอด นี่เพื่อนๆ ตัวเบิ่ม ตัวเบิ่มเลยเกล็ดเหลืองเลยครับ สวยงามเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลา เห็นไหมเนี่ยเที่ยงสี่สิบห้า ไม่ไหวครับทนร้อนไม่ไหว อยู่ตรงนี้ประมาณ เกือบสามชั่วโมงนะครับเมื่อเช้าไปเสียเวลาตรงปากท่ออยู่ชั่วโมงกว่านะครับ ก็ตอนนี้ผมเก็บของก็หมดแล้วเดี๋ยว ไปเอาปลามาดูกันดีกว่าว่า เป็นอย่างไรนะครับได้กี่แต้มนะสำหรับหมายตรงนี้ หมายปากท่อนะครับได้กระมังมาสามตัว แล้วก็ตรงนี้เป็นตะเพียนล้วนๆเลยครับแล้วก็มี ปลาสร้อยมานิดหน่อย ครับโอเคนะ ก็สวยงามครับผมก็ทริปนี้ผมน้าแม่ต้องขอลาจากเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วทริปหน้า จะไปตกปลาที่ไหนก็ ฝากคอยติดตามผลงานด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดถูกใจเพื่อ เป็นกำลังใจให้น้าแมวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมบ๊ายบาย